ศาลตัดสินจำคุกเอ๋ มิรา ปล่อยโฮอยู่หน้าห้องขังที่มีแต่ผู้ชาย เมื่อคืนที่ผ่านมาเอ๋ มิรา นักร้องสาวได้ไลฟ์สดร่ำไห้หลังถูกศาลตัดสินจำคุกเนื่องจากถูกอดีตสามีหรือไพบูลย์แสงเดือนฟ้องแต่ถูกประกันตัวออกมาก่อนชั่วคราวเพื่อสู้คดีโดยมีทนายเก่งเป็นผู้ยื่นประกันตัวเธอได้เล่าว่าทนายเก่งไม่ได้ไปศาลด้วยบอกว่าจะเตรียมเงินประกันไว้เอยังงงประกันอะไรพอไปศาลทีมทนายของทนายเก่งนำเอกสารมาให้อ่านกำลังนั่งอ่านในศาลเป็นใบขอประกันตัวชั่วคราวเพื่อไปสู้คดีหนูไม่รู้คดีของหนูเป็นคดีที่ต้องติดคุกขนาดนั้นเลยเหรอเห็นใบขอประกันตัวชั่วคราวไปสู้คดีหนูก็ตกใจยังไม่ทันได้พูดอะไรแค่ไปก็ประกันตัวส่วนเขาสองคนไม่ได้มาด้วยมีแต่ทนายของเขามาศาลถามถึงวันที่นัดสืบพยานหนูก็บอกว่าทนายเก่งบอกว่าจะเอาพี่หนุ่มกรรชัยทนายเกิดผลมาเป็นทนายให้วินาทีนั้นศาลให้ตำรวจพาหนูไปใต้ศาลศาลบอกให้ลงไปนั่งรอหน้าห้องขังเข้าไปมีตำรวจ เจ็ดถึงแปด คนข้างหลังเป็นห้องขังคนร้ายประมาณ ห้าถึงหก คนตอนนั้นกลัวมากๆทางห้องขังมีแต่ผู้ชายหนูเป็นผู้หญิงคนเดียวตำรวจก็มาถามว่าหนูทำผิดอะไรคดีอะไรหนูก็ตอบตรงๆว่าหนูถูกผัวเก่าหนูฟ้องหนูคิดถึงลูกลูกจะรู้ไหมว่าแม่นั่งร้องไห้หน้าห้องขังคนที่เราเคยรักทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้นั่งร้องไห้อยู่คนเดียวแค่ไปออกโหนกระแสไม่คิดว่าคดีจะร้ายแรงขนาดนี้